หัวข้อที่ สิบสี่ ใบแจ้งหนี้บริการค่ะ กด สาม ขีดด้านบนค่ะ เลือกใบแจ้งหนี้บริการค่ะ กดเพิ่มด้านขวาบนค่ะ วันที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แวต เลือกเป็นรวมในค่ะ หน่วยเงินบาทค่ะ Sales Order กับใบเสนอราคาถ้ามีกดได้เลยนะคะ แต่ในที่นี้เราไม่มีนะคะ ให้กด Unspecify ค่ะ เลือกบริษัทที่ต้องการแจ้งหนี้ได้เลยค่ะ กดเพิ่มสินค้าบริการค่ะ ในที่นี้จะเป็นค่าแพ็คสินค้านะคะ กดเพิ่มจำนวนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดตกลงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดย้อนกลับค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างตรงรายการเงินมัดจำนะคะ กดตรงลูกศรสีเขียวค่ะ ถ้าไม่มีให้ทำต่อได้เลยนะคะ กำหนดเครดิตเทอมล่วงหน้าค่ะ เราเลือกเป็น เจ็ด วันนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดติ๊กถูกด้านขวาบนได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ